ระบายน้ำบางโฉมศรีที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับได้มีการซ่อมมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ โดยจากการที่ได้สอบถามชาวบ้านนะครับคือว่า จากการที่ซ่อมไม่แล้วเสร็จเสียทีนั้นคือ เพราะว่าชั้นหินด้านล่างนั้นเป็นการ วางหินลงไปก่อนแล้วก็เอาดินหล่มทับลงไปนะครับทำให้การซ่อมแซมนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะ ทำให้ชาวบ้านมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอีกนะครับโดยที่ชาวบ้านโดยบริเวณโดยรอบนั้นต่างอยู่ด้วยความหวาดระแวงนะครับ ว่าวันไหนที่น้ำมาเยอะนั้นจะทำให้ กำแพงหินนั้นแล้วก็ประตูระบายน้ำนั้นแตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในขณะนี้ก็มีการซ่อมแซมกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องยังไงก็ต้องจับตากันดูต่อไปนะครับว่าการซ่อมแซมประตูระบายน้ำและการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะนั้นจะทำให้ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีแห่งนี้สามารถ รับมือกับน้ำท่วมและก็รับมือกับฤดูฝนที่จะมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับวรานนท์ปัจจัยโค กรุงเทพธุรกิจทีวีรายงาน